สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ เอ็ม อาร์ ดี ดี ค่ะ วันนี้อยากนำเสนอมากๆค่ะ รถเข้าใหม่กับอากาศดีๆแบบนี้ วันสบายๆวันเสาร์กับรถนี่เลยค่ะ TOYOTA VENTURY มาคันเดียวถ้วนด้วยค่ะ คันนี้เป็นเครื่องดีเซลค่ะ เครื่องดีเซล สามพัน รถปี สองพันสิบหก แท้นะคะ จดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ คันนี้เป็นตัว V ด้วยค่ะ รอบคันกันหน่อยค่ะ อยากนำเสนอมากๆค่ะ เพราะว่ามาคันเดียวจริงๆ เอ็มขายครั้งที่แล้วมาแป๊บเดียวลูกค้าจองเลยค่ะ รอบคันหน่อยนะคะ มาด้วยสีดำค่ะ สายโลโก้เขาเลยเวนจูรี่แบบนี้เลยค่ะ เป็นประตูสไลด์อัตโนมัติทั้งสองข้างนะคะ ดูไฟด้านหลังกันหน่อยค่ะ ไม่มีแตกนะคะ น้องก็มีรอยมีอะไรตามสภาพ แต่ไม่แย่เลยคันนี้ ให้ดูกันชัดๆแบบนี้เลยค่ะ ไฟติดนะคะ ไม่มีไฟแตกนะคะ มาดูด้านหลังกันค่ะ แบบนี้เลยไฟไม่มีแตกใหญ่ๆสไตล์เขาเลยค่ะ ไฟชัดเจนไฟเบรกไฟถอยไฟผ่ามาแบบนี้เลยค่ะ อันนี้เอ็มเปิดไฟอยู่นะคะ ให้ดูกันชัดๆเลยค่ะ โลโก้เขา TOYOTA VENTURY นะคะ นี่เลยคู่แหวน สี่เก้าสามศูนย์ เน้นๆ แบบนี้ค่ะ ป้ายฟ้าแท้ตั้งแต่โรงงานออกห้างป้ายแดงเลยนะคะ รถของเราค่ะเป็นรถหมดสัญญาเช่าบริษัทอัคเนย์แคปิตอลมั่นใจเรื่องเลขไมล์แท้ เลขไมล์จริง รถมือเดียวออกห้าง หน้าสี่หน้าห้าเป็นของบริษัทหน้าถัดไปเป็นหน้าลูกค้านะคะ มาค่ะ นี่เลยโลโก้ตัว V แบบนี้เลยค่ะ ตัว V ก็คือเป็นประตูสไลด์ข้าง Push Start นะคะ ไปดูส่วนของเลขไมล์กันหน่อยค่ะ มาชมด้านในนะคะ นี่เอ็มสตาร์ทเครื่องแล้วนะคะ เงียบๆแบบนี้เลยถือเป็นเครื่องดีเซล ประหยัดน้ำมันแล้วก็เครื่องเงียบนะคะ พาดูเลขไมล์นะคะ มาดูเลขไมล์กันหน่อย อันนี้ไฟติดครบทุกดวงนะคะ เลขไมล์อยู่ที่สองแสนหนึ่งหมื่นห้าร้อยหกสิบเอ็ดกิโลเมตร เลขไมล์แท้ เลขไมล์จริง รถมีการเข้าศูนย์เช็คระยะตามรอบเลยค่ะ เอ็มยินดีให้ดูประวัติการเข้าศูนย์ ศูนย์ออนไลน์ทั่วประเทศ และประวัติการถ้ามีประวัติเคลม เอ็มก็ยินดีให้ดูเลยค่ะ ไม่มีหมกเม็ดนะคะ คันนี้มาด้วยเกียร์ออโต้เป็นแบบขั้นบันไดค่ะ ซูมหน่อย เลขไมล์สองแสนหนึ่งเกียร์ออโต้แต่ก็ไม่มีรอยมีอะไรนะคะ แอร์เป็นแบบอนาล็อกปรับได้สี่ระดับและที่สำคัญคันนี้มีเป็นแบบ touch screen แบบนี้นะคะ แล้วก็มีกล้องมองหลังด้วยค่ะ ดูตรงม่านดูตรงกระจกนะคะ กระจกคือตัดแสงอัตโนมัตินะคะ แบบนี้เลยสไตล์เวนจูรี่ไฟติดครบทุกดวง ม่านบังแดดก็ไม่มีรอยมีอะไรเลยนะคะ มาแบบนี้เลยระบบ push start กุญแจสองดอกอุปกรณ์ครบ เครื่องมือแม่แรง คู่มือการใช้งานกุญแจสองดอกแบบนี้ครบนะคะ เก็บมาพาชมตรงประตูนะคะ อันนี้กดจากด้านหน้า นี่เลย นี่ด้านข้างค่ะ ฝั่งด้านซ้ายแบบนี้เลย ค่ะ มาดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ด้านขวาค่ะ กดค้างนะคะนิดเดียวค่ะ ค้างไว้หนึ่งวิเองค่ะ นี่เลย แต่ดูตอนปิดนะคะ กดปิด ประตูใช้งานได้ปกติค่ะ ด้านซ้ายค่ะ แบบนี้เลยค่ะ มาชมกันตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเอ็มพาไปดูด้านหลังด้วยค่ะ นี่ค่ะ นี่คือปิดไม่ให้ รีดล็อกนะคะ เห็นกันไหมคะด้านล็อก นี่เลย ไปดูประตูด้านหลังกันค่ะ นะคะ เบาๆแบบนี้เลยค่ะ มีสนิทแล้วค่ะ มีเซ็นเซอร์ ด้านหลังสี่จุดค่ะ แล้วก็จะมีกล้องมองหลังด้วยค่ะ นี่เลย กล้องมองหลังนี่ตรงนี้เลยชัดๆเลยค่ะ ไม่มีรอยไม่มีแตกนะคะ เอ็มพาดูส่วนของหลังคาเลยค่ะ แบบนี้เลยไม่มีบุบนะคะ ไม่มีสนิม ให้ดูกันแบบนี้เลยค่ะ นี่เลย ตรงนี้อยู่ครบค่ะ ปีนให้ดูกันแบบนี้เลยค่ะ เป็นการประกอบการตัดสินใจซื้อของลูกค้าเลยค่ะ อยากดูตรงส่วนไหนนี่คอมเมนต์บอกเอ็มได้เลยค่ะ มาค่ะ เรามาดูส่วนของยางกันหน่อยค่ะ คันนี้เป็นล้อแม็กนะคะ เป็นล้อแม็กอลลอย ขนาด สิบห้า นิ้วค่ะของ Bridgestone และที่สำคัญยาง สัปดาห์ที่สองปีนี้เลยค่ะ สองพันยี่สิบสอง เลยค่ะ ยางเพิ่งเปลี่ยนมาเลยค่ะ ไปแบบนี้เลย เอ็มพาดูด้านหลังนะคะ มาค่ะ แบบนี้เลย ท่านใดมองหารถค่ะ รถครอบครัว รถนั่งสบาย รถผู้บริหาร คันนี้ตอบโจทย์จริงๆค่ะ แบบนี้เลยค่ะ รถป้ายฟ้าแท้นะคะ รถจดลงเล่มแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเอ็มพาดูสำเนานะคะ ดูด้านในได้เลยนะคะ เป็นเป็นเบาะหนังสีดำเลยค่ะ เดี๋ยวเอ็มเปิดไฟให้นะคะ ด้านในนี่ไม่มีเบาะขาดนะคะ ไฟดวงใหญ่ๆแบบนี้แอร์ครบเย็นครบทุกตัวเลยค่ะ อันนี้เอ็มพับเบาะให้ดูนะคะ ว่าอเนกประสงค์มากๆ สามารถนั่งได้ถึงสิบเอ็ดท่านเลยค่ะ แบบนี้เลย หรือนั่งสบายๆ บางทีเราใช้งานพับเบาะอย่างนี้ได้เลย วางของข้างหลังนี้เป็นกระเป๋ากระเป๋าเดินทางได้ใบใหญ่ๆถึงได้หลายใบเลยนะคะ แล้วก็วางถุงก๊อฟได้ค่ะ นี่ออกทริป ไปเที่ยวต่างจังหวัดไปหลายท่านประหยัดน้ำมันแบบนี้ค่ะ เครื่องดีเซลแบบนี้ประหยัดน้ำมันนะคะ ในยุคน้ำมันแพงแบบนี้ ประตูสไลด์ข้างอย่างนี้เลย อัตโนมัตินะคะ ลองให้ดู แบบนี้เลยค่ะ มีระบบป้องกันตัวถีบในตัวนะคะ ป้องกันเด็กค่ะ สไลด์ได้ทั้งสองข้าง แล้วก็ตอนนี้คือ อัตโนมัติคือเรากุญแจนะคะพกในกระเป๋าแล้วกดตรงนี้คือเปิดรถได้เลย แล้วได้ทั้งสองฝั่งเลยค่ะโตโยต้าทำรุ่นใหม่แล้วเป็นได้ทั้งสองฝั่งคนขับกับฝั่งผู้โดยสารด้านข้างนะคะ รถสวยๆแบบนี้ ฟังราคาดีๆค่ะ กับรถ TOYOTA VENTURY ตัว V เครื่อง สามพัน ดีเซล เปิดตัวพิเศษ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น สามจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สามารถก็เลือกผ่อนได้สบายๆถึง แปดสิบสี่ งวดเลยค่ะ ดอกเบี้ยนะคะ อันนี้ถ้าเราจัดมีเรามีไฟแนนซ์รองรับนะคะ สามารถซื้อสดได้ ถ้าจัดไฟแนนซ์นะคะเราเอ่อส่งงวดละประมาณ สบายๆเลยนะคะ หนึ่งหมื่นสองพัน ค่ะ สบายๆเลย ท่านใดกำลังมองหารถครอบครัว รถใช้งาน รถ วี ไอ พี รถผู้บริหารคันนี้ตอบโจทย์นะคะ รถของเราค่ะอยู่ที่สี่แยกคลองขุดถนนเทพารักษ์ค่ะเยื้องๆบิ๊กซีบางพลีค่ะ ถ้ามาไม่ถูกก็โทรสอบถามเอ็มหรือว่า add ไลน์ได้เลยค่ะ ยินดีให้คำปรึกษาให้คำแนะนำนะคะ ย้ำกันอีกครั้งราคานะคะ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทกับรถปี สองพันสิบหก มาคันเดียวถ้วน เลขไมล์สองแสนแบบนี้เข้าสู่เช็คระยะตามรอบเลยค่ะเดี๋ยวเอ็มพาดูเลขคัสซีหน่อยนะคะเดี๋ยวซูมกันหน่อยเอ็มเปิดให้ค่ะ ด้านหน้านะคะ ด้านหน้าเลยค่ะ ด้านหน้าเปิดให้ดูเลย มาแบบนี้เลยว่าไม่ตัดต่อไม่เปลี่ยนแปลงโครงสร้างค่ะ เลยให้ดูกันสดๆแบบนี้เลยค่ะ มาเลย ให้ดูน็อตเลยค่ะ นี่เลย นี่เลขมานี่ไม่มีตัดต่อนะคะ ไม่มีตัดต่อให้เห็นกันชัดๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพตัวเครื่องยนต์ตัวถังนี้ยังไม่ได้ล้างนี่ให้ดูกันสดๆไปเลยค่ะลุยฝนค่ะคันนี้ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยค่ะ เราค่ะเปิดบริการทุกวันนะคะ ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นค่ะ เข้ามาดูเข้ามาชมกันก่อนค่ะสี่แยกคลองขุดเทพารักษ์ใกล้ๆ ตรงแถวๆบิ๊กซีบางพลีมาไม่ถูกก็โทรสอบถามเอ็มได้เลยนะคะ เอ็มมาทุกวันค่ะ อยากขายเลยค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากกด subscribe ค่ะ เป็นกำลังใจกับช่องของเอ็มนะคะสำหรับวันนี้ เอ็ม อาร์ ดี ดี ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ